สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมค่ะ แล้วตามแบบของ Channel เรานะ ขอทราบความรักราศีธนู ขอทราบความรักราศีธนูค่ะ เริ่มกันเลยนะ ราศีธนู getting to know each other นะ บางท่านอยู่ในช่วงเวลาที่ได้พบปะเจอเจอนะคะ ได้เรียนรู้ดูใจอยู่ในช่วงเริ่มต้นสานสัมพันธ์ คนโสดนะ ก็อาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยในช่วงเวลานี้ หรืออาจจะกำลังเข้ามานะคะ แล้วก็ในทุกๆสถานะก็ยังคงมีเกณฑ์การจะต้องปรับเปลี่ยนการเรียนรู้กันอยู่อย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ อ่า energy ออกมาบอกว่า peaceful นะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกสงบขึ้น ความรักใดๆก็ตามเนี่ย น่าที่จะหาทางลงหาทางออกร่วมกันได้มากขึ้น คนโสดคุณก็อาจจะรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น มีคนเข้ามาแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่สบายๆนะ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกหนักหรือว่าเหนื่อยนะคะ energy ออกมาบอกว่า finish what you have started นะคะ ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วล่ะ ไม่ว่าอะไรที่คุณเริ่มต้นไว้นะคะ เรื่องความรักถ้าเริ่มต้นพูดคุยนู่นนี่นั่นมันก็เริ่มที่จะมีสัญญาณในการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอทราบความรักราศีธนูค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด มี energy เป็น strength เรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักนะคะ แล้วก็ชีวิตด้วยอยู่ในช่วงขาขึ้น เรียกได้ว่ามีความสุขอบอุ่นสบายใจ มีความมั่นคงดีนะคะ มีการเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ ว้าว celebrate Three of Cups ค่ะ Page of Cups Five of Pentacles ขอดู energy ตัวคุณหน่อยนะ Ten of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ Three of Swords Two of Pentacles เอาละเดี๋ยวพ่ออ่าน clarify ให้ก่อน ขอ clarify Five of Pentacles ค่ะ ทำไมถึงเป็น Five of Pentacles นะ โอเค Five of Swords ค่ะ Nine of Swords อยากจะบอกอะไร Queen of Wands Three of Swords อยากจะบอกอะไร Three of Wands ว้าว และโอเคค่ะ Eight of Pentacles นะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลนะหรือมีผลงานที่ดีทีเดียวในเรื่องราวของความรักต้องบอกว่าแบบนั้นเริ่มต้นจากความรักที่เป็นประเด็นก่อนนะ เอ่อผู้อ่านมองดูว่าก่อนหน้านี้ คนที่เป็นประเด็นด้วยในช่วงเวลานะคะก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแบบนั้นเนี่ย เขาอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณต้องเหมือนกับยุติความสัมพันธ์หรือเขาอยู่ๆอาจจะเงียบหายไปเลยหรือครอบครัวอาจจะมีส่วนทำให้เขาเอ่อไม่ไปต่อในความสัมพันธ์หรืออยู่ๆก็เงียบใส่คุณไปเลยหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มันเย็นชาลงต้องบอกว่าแบบนั้นนะในเวลานี้เหมือนคิดได้เริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าเขาต้องการใครในชีวิตมากที่สุดนะอาจจะคนอื่นได้นะคะคำว่ามือที่สามเนี่ยเยอะแยะเลยเพื่อนครอบครัวหรืออาจจะคนอื่นแต่ว่าในเวลานี้เขาตัดสินใจปิดจบแล้วแล้วก็อยากที่จะกลับมารียูเนียนอยากที่จะกลับมาคืนดีอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะแต่ทีนี้ Strength คุณมีความมั่นมั่นคงเข้มแข็งพอนะคะดังนั้นคุณโฟกัสที่ความสุขของคุณในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความสุขกับครอบครัวกับงานกับเงินกับการใช้ชีวิตคุณมีเกณฑ์การสานต่อความสัมพันธ์นะคุณอาจจะมีเกณฑ์ออยู่ในเว็บเดท date site ได้พบเจอรักครั้งใหม่เป็นชาวต่างชาติไปแล้วก็ได้ซึ่งเขาไม่รู้นะคะแต่เขาคงจะได้รู้เพราะอะไรเพราะคุณอาจจะไม่ได้ตัดสินใจไปต่อในความสัมพันธ์การตัดสินใจเลือกตรงนี้มีค่ะนะคะ รวมถึง energy ด้านหลังด้วยว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างนะคะคนที่เป็นประเด็นด้วยกับการเริ่มต้นรักครั้งใหม่และคุณตัดสินใจเลือกแล้วว่าคุณจะเลือกนะคะสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะเป็นความรักครั้งใหม่เป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่านะคะกับคนที่คุณเคยดีลด้วยเนี่ยคุณไม่มีความไว้วางใจอีกแล้วแล้วคุณไม่ต้องการที่จะกลับไปเจ็บนะคะกลับไปเสียอกเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดังนั้น บอกเลยว่าประเด็นมันจะจบด้วยตัวคุณเองแหละ คุณตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แล้วก็บางท่านได้เจอรักครั้งใหม่แบบไม่คาดฝันเร็วกว่าที่คิด เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดิน แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน อาจจะกำลังเริ่มเริ่มเรียนรู้สานสัมพันธ์อยู่ก็ได้ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน แต่มองดูว่าประเด็นจบนะ เพราะคุณไม่ไปต่อ ต้องบอกว่าแบบนั้น คุณโฟกัสที่ความสุขของตัวคุณเองเป็นหลัก แม้ว่าคนคนนี้คุณอาจจะเคยอยู่ด้วยนะ เหมือนเป็นครอบครัว แต่คุณมีความรู้สึกว่าใดๆเลยไม่สำคัญเท่ากับความสุขของคุณอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเครียด คุณต้องการความสุข คุณต้องการความมั่นคงในชีวิต และคนคนนี้ไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะคะ เขา มีความรู้สึกว่าคุณให้เขาได้ทุกอย่าง แต่คุณมีความรู้สึกตรงกันข้ามนะคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงคนโสดกันบ้าง อยู่เป็นโสดมาได้สักระยะ สาม เดือนขึ้นไปแล้ว มีคนเข้ามาบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่ไม่ถูกใจ คุณอาจจะใช้วิธีบล็อกหรือเงียบมาแล้วหลายครั้งหลายคราต้องบอกว่าแบบนั้น แต่เร็วๆนี้นะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาให้เลือก หนึ่งในนี้มีคนที่คุณอาจจะถูกอกถูกใจแหละ คุณอาจจะอยู่ในเว็บเดทมาสักระยะ คุยไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ คนไหนใช่ก็ลองดู คนไหนรู้สึกไม่ใช่เลยก็ตัดออกบล็อกคุยห่างอะไรประมาณนี้ตามครรลองของ long distance หรือว่าตามครรลองของรักออนไลน์แหละนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเดือนนี้คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ สิ่งที่คุณหว่านไว้ได้ผลละนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ซีเรียสในความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้ดูใจกันแบบจริงๆจังๆด้วยล่ะ เรียกได้ว่าคุณรู้สึกว่าหน่วยก้านดีน่าจะไปได้ ประมาณนี้คุณจะเจอลักษณะนี้ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณจะได้เจอ คุณอาจจะยุติความสัมพันธ์แบบเงียบเหงาเศร้าซึมมาสักระยะและเนี่ยเดือนพฤศจิกายนถึงทีของคุณแล้วนะคะ แล้วก็คนคนนี้ Energy Tree of Cup บอกบอกว่าอาจจะเป็นว่าที่ว่าที่คู่มั่นว่าที่คู่ชีวิตของคุณในอนาคตด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือว่าน้อยกว่าคุณนิดหน่อยนะ ก็ลองดูค่ะไปต่อได้เป็นเดือนที่แฮปปี้เป็นเดือนที่ได้ออกเดทด้วย ได้เรียนรู้ได้สานสัมพันธ์นะคะ เอาละมาถึงสถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนใช่ไหมก่อนหน้านี้มีตัวเลือกแหละเท่าที่ผ่านมองดูตัวเขานะ ตัวคุณเองเนี่ยเอาจริงๆแล้วตัวคุณก็มีแต่มันยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น คนที่ถูกใจก็คือเขาแล้วเขาก็ถูกใจตัวคุณมากทีเดียวนะเร็วๆนี้คงจะเริ่มมีการพูดคุยกันจริงๆจังๆเรื่องความชัดเจน แต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขามีความรู้สึกว่า คุณอาจจะเย็นชากับเขาไปซะหน่อยหรือว่าเขานั่นแหละเย็นชาคุยก็น้อยอะไรก็น้อยคุยไปแล้วก็ยังไม่ได้มองเห็นว่ามันจะพัฒนาได้ไปถึงไหน มันก็อาจจะทำให้เครียดนะคะ ทีนี้คุณเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วคุณเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเองแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ ถ้าคนที่ใช่ไม่น่าจะทำให้คุณรู้สึกแย่ในความสัมพันธ์นะคะ มีความเป็นไปได้อยู่ว่า เขาอาจจะตัดสินใจกลับมาชัดเจนแต่มันสายไปไหมล่ะเพราะ energy คุณจะต้องตัดสินใจเลือก นะคุณจะต้องเลือกใครบางคนแน่ๆจะมี new energy เข้ามานะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินแต่คนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำใดๆเลยคุณจะเลือกอะไรที่บางอย่างคนบางคนคุณจะเลือกคนที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะเลือกคนที่เขาชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกอะนะคะซึ่งก็ไม่น่าจะใช่คนนี้นะคะเพราะเขาก็เป็นหนุ่มหรือสาวช่างเลือก คุณเลือกคนที่ชัดเจนกับคุณได้เลยเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกนั้นถูกเสมอแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะว่าในเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขความสำเร็จดังนั้นคุณจะต้องเลือกเป้าหมายด้วยว่าเป้าหมายไหนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จดังนั้น คู่ที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณจะมีคนเข้ามาใหม่หรือเข้ามาพร้อมๆกันแหละ คุณจะตัดสินใจเลือกคนที่ชัดเจนที่สุดนะเพราะคนที่คุณดิวแล้วไม่ชัดเจนอยู่ด้วยในเวลานี้เขาก็ ยังคงไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะกำความสัมพันธ์ไว้หลวมๆก็อาจจะยังคงต้องเอ่อเป็นช้อยต่อไปเนาะซึ่งมันดีกว่าหรือไม่ที่คุณจะดิวกับคนที่เขามองเห็นคุณเป็นคนสำคัญเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเป็นอนาคตนะคะก้าวต่อไปได้เลย คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะความรักของคุณเข้มแข็งมากคู่ของคุณก็น่ารักมากด้วยเกรงใจคุณมากด้วย เขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะและคุณอยู่กับคนที่ friendly มักจะทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานแต่ในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าการเดินทางของความรักของคุณอาจจะคุยกันมาถึงสามปีแล้วเขารู้สึกว่าพอแล้วอยากจะใช้ชีวิตคู่สักทีซึ่งตรงใจคุณไงคุณอาจจะไม่บอกแอบเก็บไว้ในใจ เพราะรอให้เขาเป็นฝ่ายเปิดไงนานแล้วไม่เปิดก็น้อยใจอีกเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้แล้วนะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงเรื่องอนาคตแล้วค่ะพูดคุยกันถึงเรื่องการจัดงานการวิวาห์มงคลด้วยแล้วก็เรื่องเงินก็คงจะมีเกณฑ์การเตรียมพร้อมเรื่องเงินบางส่วนนะคะแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยสำคัญสุดเลยที่จะทำให้นะคะงานแต่งหรือว่างานมั่นอะไรเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะอยู่ที่เรื่องการเงินเป็นหลักแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนจะมีข่าวดีในเรื่องการเงินของคู่ของคุณแล้วก็กับตัวคุณที่ทำให้เริ่มมองเห็นและมองออกแล้วว่าเอองานของเราจะเป็นแบบไหนอนาคตของเราจะเป็นแบบไหนเงินฝากในบัญชีของคุณทั้งคู่จะเริ่มต้นกันยังไงใดๆเลยจะคุยกันเรื่องอนาคตละซีเรียสละนะคะแล้วก็คือความรักของคุณมันออกดอกออกผลละมันก็คงจะถึงเวลาสักทีที่จะได้ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะได้สร้างครอบครัวการวางแผนการมีบุตรนะคะการเดินทางเจอเจอพบปะครอบครัวของกันและกันมีมากขึ้นการคุยถึงเรื่องอนาคตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลงตัวละคุณไม่ต้องนอนเครียดหลับๆตื่นๆอีกละวันนี้คุยกันแบบเคลียร์จริงๆจังๆด้วยว่าจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนแต่ถ้าตามพลังงานก๊าซอาจจะมีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณอาจจะขอมั่นอีกสักปีหน้าก็แต่งตอนนี้เก็บเงินอะไรประมาณนี้จะเป็นแนวๆนี้ ค่อนข้างที่จะเคลียร์ทีเดียวสำหรับราศีธนูนะ ขอให้มีความสุขมากๆ สิ่งใดมุ่งหวังตั้งใจก็ใกล้สำเร็จเต็มทีและก้าวต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ